สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ วันนี้เหมือนเดิมมาเยี่ยมพี่ที่ลังมังกร พอดี เมื่อวานมีข่าวไม่ค่อยดีไอ้ นักข่าววอยนะเป็นพรรคพวกกันเขาไปทำข่าวของ พันธมิตรนะพี่แล้วก็โดนทุบรถ เมื่อวาน แล้วก็คนที่ทุบนี่คือเจ้าเดิม ไอ้นายกวีไกรเนี่ย โชคพัฒนาเกษมสุขเนี่ย ไอ้เด็กหนุ่มคนนี้อายุ27 ปีเอง มีอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วก็เป็นกาดของพันธมิตร นะฮะไล่คนนี้นะเคยมีประวัติสมัยก่อนเนี่ยจิกหัวผู้หญิงเสื้อแดงพี่จำได้ไหม แล้วก็แอบอ้างว่าเป็นทหารสมัยนั้น ที่ว่าเป็นเรื่องวุ่นวายใหญ่โตเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลย นะฮะแล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นโดนลากหัวนะพี่ เสื้อนงเสื้อในออกเลยแล้วก็ ภาพข่าวไป search ดูได้แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ แสดงว่ายิ่งใหญ่มากแล้วก็มาเมื่อวานสดๆไปทุบรถนักข่าวอะ ฮะแล้วก็ผู้การแต้มจับไป แล้วก็ไปสอบสวนแล้วก็ ข้อหามันก็เด็กๆนะแค่เสียค่าปรับอะไรเนี่ย แล้วก็จริงๆมันก็เป็นคดีอาญาทำให้เสียทรัพย์ติดคุก3 ปี แต่ผมทายไว้ว่าเหมือนเดิมบัวแล้งน้ำ ผมก็เลยอึดอัดอีก ก็เลยอยากมาถามพี่ในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยว่า มีความรู้สึกไงกับพวกเนี้ยที่เราเจอทุกวันเนี่ยคนทำผิดแล้วเนี่ยไม่เคยได้รับการ แบบ อะไรประมาณนี้พี่การ จับกุมคุมขังหรือว่าการที่ว่า ได้รับผิดตามที่เขาทำนะ แล้วทำไมไอ้ คนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยโดนจับติดคุกหัวโตเป็น9 ปี 10 ปีเป็น แค่พูดหรือว่าไม่ได้พูดก็โดน10 ปี 20 ปีประมาณนี้พี่ก็เลยอยากถามพี่ในความเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง มันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าพี่ก็โดนผมเข้าใจว่าพี่ก็โดน <laughs> หลายคดีอย่างเงี้ยระบบกล่าวหาอยากทราบว่าพี่คิดเรื่องนี้ยังไงพี่
ครับขอบคุณมากน้องมโนก ก็เป็นประเด็นที่ดีมากนะครับที่ได้ถามก็อยากจะสื่อไปถึงผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ในเรื่องไว้ว่าจะเป็นกฎหมายผู้เขียนกฎหมายนะเพราะว่าอีกไม่นานเกินรอนี้เราก็จะได้เห็นรัฐธรรมนูญใหม่อีกฉบับหนึ่ง ประเทศไทยเราเนี่ยนะตั้งแต่ ถือว่าเข้าปีที่78 79ละ ปีละนะฮะที่ว่าบอกว่าเป็นประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญเราก็ถือว่าโด่งดังไปทั่วโลก เพราะว่าใช้รัฐธรรมนูญเปลืองมากเลย <laughs> ที่สุดในโลกเลยนะ ที่สุดในโลกแล้วก็มีการยึดอำนาจ ก็มากที่สุดในโลกนะครับเราก็แซงหน้าเขาหมดนะฮะก็น่าเสียดาย ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่เป็นเมืองพุทธ มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามแล้วคนไทยก็รักกัน แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าคนในบ้านเมืองของเราเนี่ยอาจจะมี อะไรเขาเรียกว่ามารแอบแฝงหรือเปล่านะฮะกันนี้ก็ไม่รู้นะเข้าวัดกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่อยากจะต้อนเข้าวัดนี่แหละนะก็สิ่งนี้แหละก็ทำให้กฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นบิดเบี้ยวแล้วก็ไม่เกิดความเป็นธรรม เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ที่เราก็ยื้อแย่งกันไม่ว่าไอ้ฝ่ายนู้นก็อยากได้ไอ้ฝ่ายนี้ก็อยากแก้ไอ้ฝ่ายนู้นก็คือไม่ลงตัว จริงๆรัฐธรรมนูญทุกฉบับนะในความรู้สึกของตัวเอง มีทั้งข้อดีและข้อเสียเสียมากเสียน้อยแต่เท่าที่ ทุกฉบับทุกรัฐธรรมนูญตั้งแต่จำความได้เรียนหนังสือมาก็เอามาศึกษา เกือบทุกฉบับนะฮะที่ร่างออกมาไม่ว่าจะเป็นฉบับสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยปี 50 นี้ก็ พี่ก็อ่านจนจบนะฮะว่า มีข้อบกพร่องอะไรบ้าง ก็บอกว่าเยอะ นะฮะแล้วปี 40 เนี่ยก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะก็น่าเสียดายนะฮะที่ มีบางคนบางกลุ่มที่บอกว่าตัวเองจะเข้ามาแก้ไขประเทศชาติบ้านเมืองก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นหลุดลอยไปก็ไม่มีความผิดอะไร นะฮะแต่ว่าพอคนดีๆ ออกมา เพื่อจะ บูรณาการหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้ก่อเกิดประโยชน์แต่ก็โดน ข้อกล่าวหานะซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยคนที่ใช้กฎหมาย หรือว่าคนที่มีอำนาจนะฮะก็ เขาเรียกว่า อิจฉาริษยาแล้วยังไม่พอยังใส่อย่างที่บอกที่พูดเสมอเลยพี่พูดบ่อยๆก็คืออคติ เสริมเข้าไปอีกก็เลย เอาเขาเรียกว่าบางทีก็ เป็นกฎหมายหมั่นไส้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยข้อกล่าวหาหมั่นไส้ อย่างเงี้ยพอเห็นไม่ชอบคือข้าไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็ทำให้กฎหมายนั้นบิดเบี้ยวก็ไม่เกิดความเป็นธรรมคราวนี้ก็เลยมีคำพูดขึ้นมาในสังคมเราก็บอกว่า ไม่ยุติธรรม อีกข้างหนึ่งได้รับความเป็นธรรมอีกข้างหนึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเนี่ยก็คือ
ข้างได้ประกัน
เนี่ยแหละมันก็เลยออกมาก็มีคำพูดที่ออกมาเยอะแยะไปหมดโดยที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับแผ่นดินเรานะฮะคน ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนี่ก็ฟังบ้างก็แล้วกันนะฮะนี่คือเสียงของประชาชน อยากจะให้มีความเที่ยงธรรม พี่เดินไปที่ศาลไหนเดินไปที่อะไรก็แล้วแต่นะเห็นก็เขียนดีมากแล้วก็อะไรเราก็อยากจะเห็นบ้านเมืองของเรามีความสงบสุขเนาะ เราก็พึ่งความเป็นธรรมตรงเนี้ยนะแต่บางครั้งอย่างที่บอกอะพอมันข่าวมันออกมาแล้วมันไม่ตรงประเด็นมันไม่ตรงกับความเป็นจริงมันไม่ตรงกันเนี่ยก็มีคนมาแย้งเยอะอะไรก็บางครั้งก็แย้งไปแย้งมาก็ไม่ได้อีกนะฮะก็เกิดการหมิ่นนู่นหมิ่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยคนดีๆก็ไม่กล้าที่แสดงออกพอแสดงออกมาก็ รู้สึกว่าตัวเองจะได้รับผลกระทบ นะฮะซึ่งไม่มีความเป็นธรรมให้กับเขาเนี่ยที่บอกว่าสองมาตรฐานบ้างอะไรเงี้ยนะคำพูดเหล่านี้ก็เราเห็นในสังคมว่าอ่ะไอ้คนนี้เป็นพรรคพวกของใครคนนี้เป็นกลุ่มของใครกลุ่มนี้เป็นฝ่ายไหนนะพอออกมาแล้วไอ้คนนี้ทำผิดก็ไม่ผิดอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างอย่างชื่อเหลืองที่ผ่านมาเนี่ยนะ เนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นใครน้องมินตายังจำได้อยู่เลยที่โดนจิกหัว ก็รู้จักนะฮะรู้จักดีด้วย นะฮะพี่รู้จักดีด้วยแล้วก็ ไม่ได้รับความเป็นธรรมพอออกมาเนี่ยมันเห็นภาพแล้วกระจายไปทั่วโลกเราไม่รู้สึกว่าอะไรผู้หญิงเป็นเพศแม่เราทำไมตั้งขนาดนั้นนะมันเกินไป ซึ่งผู้หญิง ก็ให้อภัยกันก็ได้หรือก็มองกันว่าเขาเป็นผู้หญิงอะนะฮะจะทำถึงขนาดนั้นเพราะว่าการเรียกร้อง สิ่งที่เขาทำอยู่นั้นก็คือสิ่งที่มีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วแต่สิ่งที่ออกมาแต่คราวนี้เนี่ยบ้านเมืองของเราเนี่ยก็ ไม่รู้มันบิดเบี้ยวยังไงนะนักกฎหมายก็เขียนกฎหมายก็ไม่รู้เขียนกฎหมายออกมาได้ยังไงก็บางอย่างนะก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาเรียนกฎหมายมาอะไรนี่จะตอบคำถามลูกหลานเราแล้วก็ ลูกหลานเราแล้วก็เยาวชนเราเนี่ยจะตอบปัญหายังไงในข้อหมายเนี่ยแล้วไปเรียนกฎหมายได้ไปเรียนทำไมอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วเรียนออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างที่เราเคยเห็นว่าอะไรนะ ขนาดอดีตนายกที่ผ่านมาเนี่ยพออ่านไปอ่านมาบอกเอาพจนานุกรมมาเปิดอย่างเงี้ยเนี่ยประเทศไทยเราก็ยังไม่เคยเห็นเพราะว่าอายุพี่ก็ขนาดนี้แล้วก็
ทำกับข้าวแล้วโดนปลดออกจาก
อันเนี้ยนะครับก็เนี่ยแหละคือคำว่ามาตรฐานสองมาตรฐานหรือเอามาตรฐานอะไรมาวัด ว่ารัฐธรรมนูญว่ากฎหมายนั้น นะเป็นสิ่งที่ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนก็อยากจะเห็นความเที่ยงธรรมจริงๆนะฮะเดี๋ยว ชาวบ้านพี่น้องประชาชนก็บอกว่าเอ้ยไปศาลพระภูมิดีกว่าไปศาลอะไรกว่าอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าทำไมเสียงเหล่านี้ถึงออกมาได้นะฮะแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทำไมไม่มีจิตสำนึกในสิ่งเหล่านี้ว่าเออนี่คือเกิดอะไรขึ้นต้องรีบแก้ไขไม่ใช่ปล่อยให้ปมมันใหญ่ขึ้นแล้วละลานจนแก้กันไม่ตกจนเกิดปัญหาแล้วก็ อย่างที่เราเคยผ่านมาไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก อันเนี้ยขอร้องเถอะว่า เฮ้ยนี่คือเสียงประชาชนเสียงหนึ่งถึงจะเสียงเล็กๆน้อยๆแต่ก็สะท้อนบางสิ่งบางอย่างที่ให้คนที่ มีใจมีอำนาจมีจิตใจที่เป็นคุณธรรมมีจริยธรรมที่พูดกันจังเลยเนี่ยนะ อยากออกมาทำกันจริงๆให้มันเห็นเป็นรูปธรรมออกมาไม่ใช่แต่มีแต่วาจานะพูดไปทางหนึ่งการกระทำก็ไปคือหันหลังใส่กันไม่เคยเจอกันเลยอะไรเงี้ยมันก็อย่างที่บอกสองมาตรฐานนี้ก็จะมีคำพูดอย่างเงี้ยตลอดไปเชื่อได้เลยนะพอเป็นธรรมก็จะไม่มี
มันอีกเรื่องหนึ่งพี่คือ ให้สัมภาษณ์นี่นะไอ้กวีไกรเนี่ยสัมภาษณ์ผู้การแต้มนะครับฟังผมนะ มันบอกว่าที่มันออกมาทำนี่มันหมั่นไส้คนไหนที่เชียร์ทักษิณ มันต้องทำลายมันต้องทำทุกอย่างอะที่ว่าต่อต้านระบบทักษิณผมก็เลยไม่เข้าใจพี่อะไรขี้ไม่ออกก็คุณทักษิณเยี่ยมออกทักษิณเขาให้สัมภาษณ์หน้าชื่นตาบานครับเขาบอกว่าเขาเกลียดคุณทักษิณมาก ไอ้ไว้เนี่ยทีวีไว้เนี่ยที่ไปทำข่าวพันธมิตรเนี่ย คือเชียร์ทักษิณ เขาเลยหมั่นไส้เขาเลยทุบรถเลยด้วยความสะใจด้วยความหมั่นไส้ว่ามึงเชียร์ทักษิณไหมมึงต้องเจอกูประมาณนะครับแม้กระทั่งคนที่อยู่หน้าศาลพี่ปวีไกรมันโพสต์ใน เฟซบุ๊กตัวเองนะว่า จะพาพรรคพวกไปรุมกระทืบพวกที่อดอาหารอยู่หน้าศาล ผมก็รอครับรอมันมามันก็ไม่มาทีฮะเพราะว่าไอ้นี่มันประกาศเลยนะว่า ต่อต้านคุณทักษิณมากแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า อะไรอะไรก็คุณทักษิณ ในความรู้สึกพี่นี่มัน ประเทศนี้เป็นอะไรครับทำไมมันก้าวไม่พ้นคุณทักษิณครับ
นี่ก็คือประเด็นที่ดีมากอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่เราเห็นในสังคม นายกทักษิณนะผมก็พูดถึงก็ค่อนข้างจะน้องๆถามทุกครั้งก็จะตอบนะฮะให้เข้าใจว่า จริงๆนายกทักษิณก็เป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วท่านก็อย่างที่บอกแล้วท่านก็ไม่ใช่ว่าได้โหดร้ายกว่าบางคนที่ยังอยู่ทำพูดอยู่ทุกวันเนี่ยยังไม่มีประโยชน์อะไรกับแผ่นดินกับสังคมกับอะไรแต่สร้างปัญหาอย่างเดียวเนี่ยนะฮะก็ยังอยู่เชิดหน้าชูตาอยู่ลอยนะฮะแต่ตัวท่านเองเนี่ย ท่านก็เป็นถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทำคุณประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อรากหญ้าเนี่ยมหาศาลแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างที่ สื่อเราหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เคยเอามาออกมาพูดกันแล้วก็พูดแต่สิ่งที่ไม่ดีของท่านคนเรามันมีทั้งดีและไม่ดีแต่เอาความดีมากกับดีน้อยมาลบล้างกันมาชั่งกันดูว่าพูดสิ่งดีๆบ้างมันจะเป็นมงคลอันไหนมันจะหนักชั่งจะหนักเหมือนเราชั่งของขายอันไหนหนักอันไหนเบาก็จะได้รู้ว่า พูดความจริงซะบ้างไม่ใช่ว่า อะไรนิดอะไรหน่อยก็โอ้โหนายกทักษิณอะไรนิดหน่อยก็ท่านทักษิณอะไรนิดอะไรหน่อยก็คือลงไปที่ท่านหมดทั้งที่ท่านก็ไม่รู้เรื่องบางครั้งแล้วเขาท่านก็สัมภาษณ์มาทางนู้นคือพูดกันคนละครั้งแล้วไอ้คนที่เหมือนกับว่าเชื่อมของวัวเขาควายมาชนกัน พูดสีแดงก็ไปลงนายกทักษิณใครพูดก็ไปลงนั้นหมดเนี่ยเราปัญหาเหล่านี้เมื่อไหร่มันจะจบ นะแล้วก็คนที่พูดเนี่ยก็ดูตัวเองบ้างไหม ว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรอยู่แล้วก็ทำเพื่ออะไร นะมีเจตนาอะไรก็ไม่กล้าบอกอย่างขาวสะอาดอย่างพี่เนี่ยพี่พูดมาถามพี่ดิว่าพี่ทำเพื่ออะไรทำยังไงเพื่ออะไรเนี่ยเราจะตอบได้เลยแต่ไอ้พวกนี้มันตอบไม่ได้ก็ นะซิ่งออกไปแล้วงดเหมือนศรีธนญชัยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะสังคมเราถ้าอย่างนี้ลูกหลานเรามันจะแก้ปัญหากันอย่างไรใช่ไหมฮะ เราเห็นภาพอย่างนี้เราเห็นสื่อที่ประโคมกันออกไปแล้วก็ ผู้ที่แหมออกมาจ้อกันจังเลยทุกวันทุกวันเนี่ยนะก็พูดแต่นายกทักษิณเนี่ยก็น่าจะหยุดได้แล้วท่านก็อยู่ของท่านที่นู่นแล้วท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาประเทศไทยด้วย นะมีสิทธิ์ด้วยตามรัฐธรรมนูญกฎหมายทุกอย่างเพราะท่านเป็นคนไทยเกิดแผ่นดินไทยแล้วท่านก็มีอะไรที่บอกนะมันเยอะแยะไปหมดที่เราจะต้องกล่าวถึง แต่ไม่พูดถึงแต่ไปพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่จริงก็ไม่ผิดด้วยแต่ก็ให้ผิดอย่างเงี้ยเนี่ยกฎหมายกล่าวหาซึ่ง นักกฎหมายก็ควรจะคำนึงถึงว่าที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับแล้วก็เราปฏิญาณมาแล้วเราก็มาปฏิบัติแล้วเสร็จแล้วผู้ปฏิบัตินะฮะก็ทำให้มันเที่ยงธรรม ให้ออกมาว่าเนี่ยคือที่พึ่งของประชาชนนี่คือสิ่งที่เป็นมาตรฐานของประชาชนนี่คือความอบอุ่นของประชาชนนี่คือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนแล้วก็ท่านนายกทักษิณก็จะต้องได้รับความเป็นธรรมด้วยนะต้องได้รับทุกคนในประเทศนี้ในแผ่นดินเนี่ยหรือทั่วโลกมันก็เหมือนกันหมดนะฮะแล้วของเขาดีของเราด้วยคือความเที่ยงธรรมอย่างที่บอกนะว่าไม่ต้องมาพูดถึงคำว่าสองมาตรฐานแล้วไอ้คนที่ออกมาเบาๆเนี่ยมีอายะอะไรหรือเปล่าไม่ใช่เอาสิ่งเหล่านั้นมานี้กันอย่างเดียวนะฮะแล้วก็จุดประเด็นขึ้นมาเดี๋ยวก็จุดประเด็นนี้จบอ้าวประเด็นมาอีกก็ไม่พ้นท่านอย่างเงี้ย มันน่าจะจบได้แล้วแล้วพูดที่สิ่งสร้างสรรค์แล้วก็พูดที่ให้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อแผ่นดินต่อสิ่งที่สร้างสรรค์ว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่มากนะแล้วก็อะไรตอนนี้รัฐบาลก็ทำอะไรก็โอ้โหมันยุ่งยากไปหมดแล้วลองย้อนไปอีกสักสองหลำรัฐบาลที่ผ่านมานะถ้ามันดีนี่ผมก็สนับสนุนเหมือนกันไม่ใช่ไม่สนับสนุนผมเนี่ยกับพี่น้องประชาชนผมอยู่ ไม่ดีผมคนหนึ่งแหละฮะไม่ยอมเด็ดขาดหรอกเพราะเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วตัวแทนของเราในทำหน้าที่มันไม่ใช่ดีทั้งหมดหรอกแต่ว่าขอให้ดีมากขึ้นแล้วถ้าเราช่วยกันสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆพูดในสิ่งที่ดีแล้วก็เอาสิ่งที่ดีมาพูดกันให้มากลูกหลานเรามองเห็นเนี่ยเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราต่อจิ๊กซอว์สิ่งเหล่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคุณงามความดีอันนั้นนะเป็นอนุสาวรีย์ให้ลูกหลานเราด้วยแต่สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยหลายคนผมเห็นนะไม่ว่าจะนักวิชาเกินพูดบ่อยๆนะแล้วก็ออกมาจ้อกันมีไม่กี่คนหรอกเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยนะหน้าสื่อแต่ผมจะไม่อยากจะดูหน้าเดิมๆอย่างนั้นนะหยุดเถอะนะครับหรือไม่หยุดก็ขอให้เบาลงนิดนึงแต่ก็ควรที่จะพูดก็พูดออกมาแต่ไม่ควรไม่พูดโอ้โหมันมั่วไปหมดนะไม่อยากเห็นนะขอร้องจริงเนี่ยน้องขอร้องจริงๆเลยนะส่งไปเลยนะครับครับครับ
ครับชัดเจนครับก็ เบื่อครับเพราะว่า ดูข่าวแต่ละข่าวเนี่ยตอนนี้ผมว่าเป็นขบวนการครับ อาทิตย์ก่อนแฝดนรกใช่ไหมครับมาชกอาจารย์วรเจต อาทิตย์นี้ มาอีกแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นขบวนการจัดตั้งครับผมรู้นะฮะ ก็อยากฝากว่าหยุดครับ สงสารประเทศไทยครับตอนนี้ผมอยากให้ ทุกอย่างมันเดินหน้าผมอายประเทศลาวครับอายมากแล้วครับครับฝากไว้นะครับแล้วก็ฝาก รัฐบาลด้วยผู้การแต้มฝากด้วยว่าจัดหนักแล้วครับถ้าคุณไม่จัดหนักนะเรื่องกฎหมายนี่เดี๋ยวจะมีใครมาจัดให้เพราะว่าขอบอกครับ มีคนจองกฐินเยอะครับ จะบอกให้แล้วก็รอดูแล้วกันว่า ความยุติธรรมมันต้องเกิดขึ้นในประเทศนี้ครับผมครับเหมือนเดิมครับมโนกนขกสวัสดีครับ